Okay, it was not so long ago. You were dying, dying, dying all day. Your sorrow like a flower. You're still crying, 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 crying. Now.
ดูนะครับ ปลาอะไรไม่รู้
อุ้ยอุ้ยออกออกหนักออกหนัก สวิงเอามาไหมนะ
เปล่าวะ
สวิงไม่ได้เอามา ชัดเจน ไอ้นิน จะเม็ดเหรอ โอ้โหก็โดดโชว์ตัวเลย เลยบอกส่งเต็มที่ อืมไซส์สวย
เดี๋ยวต้องปล่อยนะครับเนี่ย
ปล่อยปล่อยปล่อยนะครับ ดูฟันนะฮะ อย่าได้เอานิ้วแหย่เข้าไปนะครับ อันตรายมากๆนะครับ ขอเตือนน้องๆหนูๆนะครับ อืม
นี่นะครับ ฝีมือการยิงของน้าแม็กนะครับ
ตรงไหนครับ ตรงไหนครับ
ดูครับกลางกระบาล
<laughs> เอาออกไงวะเนี่ย